วันนี้เราก็จะไปเดินสำรวจเส้นทางกล้วย ตามหาดอกลิ้นมังกรกันนะครับ ในที่สุดเราก็หาจนเจอนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของถนน ซึ่งทางขวามือก็ยังเป็นสวนของชาวบ้านอยู่นะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นลำธารแล้วก็ตัดขึ้นสู่ อุทยานเลยครับ นี่เป็นประปาภูเขานะครับ เป็นแป๊บน้ำต่อมาจาก ห้วยบนภูเขา เพื่อที่จะส่งน้ำลงไปเลี้ยงคนในหมู่บ้านด้านล่างนะครับ ส่วนนี้เป็นดอกเข็มป่าครับ ดอกเข็มสีส้ม แล้วก็มีพวกสีม่วงสีขาวด้วยนะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เจอกัน ลงมาสู่ลำธารกันแล้วครับ ต้นไม้ชื้นมากครับ มีมอสปกคลุมอยู่ทั่วเลย มีกล้วยไม้อยู่ด้วยนะครับ เอื้องสายนางนวล เป็นกล้วยไม้ประจำถิ่นเลยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยไม้สกุลสิงโตนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็เป็นเอื้องมะลิ ด้านล่างที่เป็นกอ น่าจะเป็นสิงโตร่มแดงครับ ฝั่งลำห้วยด้านนู้นก็มีต้นไผ่ป่านะครับ เป็นป่าไผ่ ต้นสูงใหญ่มาก อาจจะเห็นเป็นพุ่มดกอยู่นี่ก็เป็นต้นมะปริงนะครับ มะปริงป่า ถัดลงมาก็เป็นลำธารครับ เป็นปลาลำธารในภูเขานะครับ ในลำธารเนี่ยมีปลาอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมรีบมา ทิ้งเสบียงไว้ที่บ้านหมดเลย ลำธารใสมากนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ผมตามหาต้นลิ้นมังกร แต่ว่ายังไม่มีดอกนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาด้านบนกันครับเผื่อจะเจอดอกของเขา ชม ต้นเปราะป่ากันก่อนครับ ลายใบสวยมากครับ ลิ้นมังกรอีกหนึ่งกอครับ อยู่ตามหน้าผาหิน เจออีกแล้วครับ สงสัยว่าผมจะมาเร็วไปหน่อยครับ ยังไม่มีดอกเลย พวกว่านครับ นี่ก็ด้วยครับ นี่ครับผม ลิ้นมังกรเริ่ม แทงดอกมาแล้วนะครับ แต่ก็ว่า มาเร็วไปหน่อยครับ มันก็ยังไม่บานอยู่ดี กอใหญ่มากนะครับกอนี้ นี่อีกหนึ่งกอครับ กลีบของดอกไม้ป่าครับ ต้นลูกตาบ ผลของเขาสามารถกินได้นะครับ นู่นครับผลของลูกตาบ เป็นพืชหน้าผาหินอีกชนิดหนึ่งนะครับ ว่านลายน้ำทอง ดอกสีขาวนะครับแต่ว่าเหี่ยวไปแล้ว พืชชนิดนี้มันมีเสน่ห์อยู่ที่ใบนะครับ ลายใบนะครับ ลายน้ำทอง นี่ครับผมเริ่มเจอแล้วครับ เดินตามลำธารขึ้นมาด้านบนก็เริ่มเจอลิ้นมังกรนะครับ แต่ก็ยังเจอไม่เยอะนะครับอีกประมาณ1 เดือนน่าจะทยอยบานกันเต็มป่า ผมเข้ามาเร็วไปหน่อยนึง มีครับนึกว่าจะเสียเที่ยวซะแล้ว เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ ในที่สุดเราก็หาจนเจอนะครับ ส่วนต้นอื่นๆเนี่ยยัง ไม่บานนะครับ ลิ้นมังกรเนี่ยเป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่ง ในหนึ่งปีเนี่ยจะได้ชมแค่หนึ่งครั้งครับ เมื่อหมดฤดูฝนแล้วเขาก็จะหายไปจากพื้นป่า ลิ้นมังกรทั้งนั้นครับ แต่ว่าที่มีดอก มีแค่ต้นเดียวครับ ผืนป่าแห่งนี้มีลิ้นมังกรสีส้มเป็นส่วนใหญ่นะครับ สีเหลืองเนี่ยผมเคยเจอประมาณ 2-3 ครั้งครับ ส่วนสีแดงเนี่ยไม่เคยเจอเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสีส้มเนี่ยแหละครับ รูปร่างของเขาคล้ายๆกับว่าวจุฬานะครับ ภาษาท้องถิ่นเนี่ยคนแถวนี้ก็เรียกว่าดอกว่าวจุฬา แต่ว่าภาษาหนังสือเนี่ยเขาเขียนว่าดอกลิ้นมังกรนะครับ เพราะว่าใบของเขาก็คล้ายๆกับพวกไม้ประดับนะครับ ลิ้นมังกร เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆผมค่อยเข้ามาถ่ายใหม่ตอนที่เขาบานเต็มหน้าผาเลยครับ น่าจะเป็นภาพที่สวยมาก ตอนนี้เป็นดอกเอื้องตากาชอนะครับ เอื้องตากาชอเนี่ยใบของเขาอยู่ซ่อนอยู่นะครับ นี่ครับใบของเขา อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือใบของตากาชอครับ คนละต้นกันนะครับกับตัวนี้ เป็นหนึ่งในสกุลของเอื้องฟ้าแลนนะครับ ดอกไม้ป่าครับ สวยมาก นู่นเป็นลิ้นมังกรอีกหนึ่งกอครับ กอล่างนี่เป็นสิงโตดอกคู่นะครับ สิงโตดอกคู่ ส่วนถัดขึ้นมาเนี่ยเป็นสิงโตร่มแดงนะครับ คล้ายกันมากนะครับ แต่ก็มีจุดแตกต่างอยู่ตรงหัวครับ หัวของกล้วยไม้นะครับ ขนาดจะต่างกัน เหลี่ยมของกล้วยไม้ก็ต่างกัน ด้านบนมีดอกอยู่ด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่บาน